ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมแก่เราทั้งหลายมา ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ใน สถานที่แห่งหนึ่ง ที่ลูกนั้นไม่เคยไป ลูก ย่อมไม่รู้ว่าเป็นแบบไหน แม้ว่า ในแผนที่นั้น จะเขียนบอก เขียนสอน ชี้ เอาไว้ใน แผนที่ ว่าเป็นแบบไหน แต่ลูกนั้น ย่อมไม่รู้ ละเอียดลึกซึ้ง เท่ากับที่ลูกไปเอง กับข้าวหนึ่งจาน ถ้าเกิดว่าเรา เห็นเฉยๆยังไม่ได้กิน ย่อมไม่รู้ว่า รสชาติเป็นแบบไหน ลูกทั้งหลาย การที่เราศึกษาธรรม ก็เช่นเดียวกัน ลูกจงทวนดูเถิดว่า ลูก สำเร็จธรรม ในตนเอง หรือว่าสำเร็จธรรมในหนังสือ บางคน ไม่ได้ร่ำเรียนอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ใช้ตัวใช้ตน ปฏิบัติ ศึกษาธรรม ด้วยการปฏิบัติ จนเข้าถึง ธรรมนั้น อย่างถ่องแท้ และทำให้ตนนั้นพ้นจากความทุกข์ บางคน ยึดหลักการศึกษาเอาไว้ เรียนเยอะมาก เรียนจนจบ ทั้งหมดคัมภีร์ที่มีอยู่ เรียนเฉยๆ ไม่ได้นำมาปฏิบัติประพฤติ ไม่ได้ทำตาม รู้ ก็แค่สักว่ารู้ เรียนไป ก็แค่สักว่าเรียน จำได้ไหม จำได้ แต่ไม่ค่อยได้ทำตาม คืออาจจะทำตามบ้าง ไม่ได้ทำบ้าง ลูกทั้งหลาย คนเรา เกิดมา ก็มักจะเห็นว่าในสิ่งที่ตนทำ เป็นสิ่งที่ดี ประเสริฐ ยิ่งกว่า การกระทำของผู้อื่น บางคนก็คิดว่า ฉันเป็นผู้ที่รู้แล้ว ฉันศึกษามา ทั้งหมดของคัมภีร์ ที่มีอยู่ ฉัน สำเร็จธรรมแล้ว แต่หากว่าลูกนั้น เป็นผู้ที่สำเร็จธรรม ในหนังสือ ลูกยังไม่เคยเห็นเลยว่า ธรรมนั้นเกิดขึ้นในใจของลูกเป็นแบบไหน อันนั้น เขาไม่ได้เรียกว่า เป็นผู้รู้ ไม่ได้เรียกว่า เป็นผู้สำเร็จ แต่เรียกว่า เป็นผู้ที่เคยศึกษา เคยดูแผนที่ ของความสำเร็จไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ไป แค่ดูแผนที่ไว้เฉยๆ รู้แค่สักว่ารู้เฉยๆ ลูกทั้งหลาย คนที่ศึกษาเล่าเรียนมาเยอะ ก็มีหลายรูปแบบ บางคน เมื่อศึกษามาแล้ว ก็ตั้งใจค้นคว้า และ ตั้งใจปฏิบัติตาม จนสำเร็จควบคู่ไปด้วย บางคน เมื่อศึกษาเยอะๆ เยอะๆเข้า กลับเอา อัตตา ของการศึกษานั้น มาตั้งเป็นอัตตาตัวตน เป็นกำแพงปิดกั้น เป็นทิฏฐิ และคิดว่า ตนรู้แล้ว ตนเก่งแล้ว ตนเคยเรียนมาแล้ว จบแล้ว คิดเช่นนั้น พอทีนี้ เมื่อมีใครบอกใครสอนอะไร จึงเอาความรู้แล้วของตนเองนั้น เป็นกำแพงปิดกั้น สิ่งที่ตนควรจะได้รับ สิ่งที่ควรจะเข้ามาถึงตน จึงทำให้คนผู้นั้น ไม่สามารถ ที่จะไปถึง ในความสำเร็จ อย่างแท้จริงได้ ลูกทั้งหลาย ให้ลูก จงพิจารณาให้ดีเถิดว่า การสำเร็จธรรมอย่างแท้จริงต้องสำเร็จ ที่การประพฤติปฏิบัติ ถึงแม้ว่าเรา จะศึกษามามากขนาดไหน เรียนมา จนจบทุกตำราที่มีอยู่ แต่หากว่าเราไม่ได้ปฏิบัติ ให้เข้าถึงในสิ่งที่เรียนมานั้น อย่างแท้จริง ย่อมไม่สำเร็จ แต่ถึงแม้ว่าเรา ไม่ได้เรียนจนจบทุกตำราทุกเล่ม แต่เรา เป็นคนที่รักษาศีล สิ่งข้อห้ามใด ที่เราได้สมาทานไว้แล้ว เราก็จะรักษาศีลข้อนั้น แล้วก็มีธรรม ธรรมคือคำสั่งสอน ให้ทำในสิ่งที่ดี ประพฤติไปในทางที่ดีทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้ตรัสไว้ รู้ในสิ่งที่สอนคือธรรม และนำมาประพฤติปฏิบัติทำความดี เมื่อ ได้ประพฤติ ทำความดีไปแล้ว ก็หมั่นภาวนา นั่งสมาธิ เพื่อให้เกิดสติและปัญญา เกิดพลังของจิตอย่างแท้จริง ไม่เบียดเบียนตนเอง และผู้อื่น อยู่ในกรอบของศีลธรรม เป็นคนดีมีความดี ลูกก็สามารถ ที่จะสำเร็จทำได้ เพราะแท้ที่จริงแล้ว ธรรมะของเรา ไม่ได้มีสิ่งที่ยาก ไม่ได้มีเยอะ ไม่ได้มีมากมาย จนคนธรรมดา ไม่สามารถศึกษา ให้พ้นทุกข์ได้เลย แต่ที่จริงแล้ว ธรรมของเรา ทางแห่งความพ้นทุกข์ มีอยู่แค่ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนตนเอง มีศีล มีธรรม มีสมาธิและปัญญา ที่จะนำพาเราไปสู่ ความพ้นทุกข์ แค่นั้นเอง แค่เรา ปฏิบัติตามนั้นไปเรื่อยๆเราก็จะไปถึงในจุดที่รู้ว่า ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งทั้งหลาย แม้กระทั่งตัวของเราเอง เมื่อเรา ไปถึงในจุดนั้นแล้ว เราก็จะสำเร็จได้ ในการปฏิบัติของเราเอง ลูกทั้งหลาย การสำเร็จนั้น ย่อมแน่นอนว่า จะมาจากการ ศึกษาจนจบ แล้วสำเร็จนั้น เป็นไปไม่ได้ ความสำเร็จนั้น ย่อมต้องมาจาก การที่เรา ประพฤติปฏิบัติตามด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าทำ สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าเข้าใจ ลูกทั้งหลาย อย่ามัวแต่มองกับข้าวจานนั้น แล้วคิดว่า คงจะอร่อยอย่างนั้น รสชาติคงจะเป็นอย่างนี้ ตามคนที่เขาทำได้บอกเอาไว้ ลองชิมดูเถิดว่า รสชาติของมัน เป็นยังไง เป็นแบบไหน อย่ามัวแต่ดูในแผนที่ว่า ไปที่นี่ เป็นแบบนี้ ไปที่นั่นเป็นอย่างนั้น ต้องข้ามน้ำข้ามทะเล จงไปเถิดลูก ย่างก้าวไป ทีละก้าวทีละก้าว ด้วยการทำดีของลูก แล้วลูกจะพบเองว่า ตลอดข้างทางนั้น เป็นแบบไหน บุคคล ที่เรียนอยู่ในมหาลัย เรียนจบมา จบปริญญาตรีก็ดี ปริญญาโทก็ดี ปริญญาเอกก็ดี บุคคลผู้นั้น ถึงแม้จะศึกษาเล่าเรียนมา แต่เขา ก็เก่งแค่เฉพาะในเรื่องที่เขาเรียนมา และหากเรียนไป ถึงแม้จะจบ หากว่าตนไม่ตั้งใจ ทำตามในสิ่งที่ตนเรียนมา ไม่ตั้งใจ ยึดหลัก เอาสิ่งที่เล่าเรียนนั้นมา จำเอาไว้ ใช้ในชีวิต เพื่อนำไปประกอบหน้าที่การงาน เรียนไปก็ย่อมเปล่าประโยชน์ บุคคลที่ศึกษาธรรมมา จนจบแล้วในทุกเล่ม แต่ไม่นำมาประพฤติปฏิบัติตาม ก็เป็นเช่นนั้น บุคคล ที่ไม่ได้เข้าไปเรียน แม้แต่ป.1 เลย หนังสือก็อ่านไม่ออก แต่เขาเป็นคนดี ขยันขันแข็ง พ่อแม่ทำมาค้าขายอะไร ทำธุรกิจอะไร เขาก็จะช่วยพ่อช่วยแม่ และก็จำการค้าการขายนั้นเอาไว้ จนตนนั้นคล่อง ในเรื่องของการ ทำมาค้าขาย จนตนนั้นเก่ง รู้จักทุกสถานที่ รู้จักลูกค้าทุกคน มีมารยาทดี รู้หน้าที่ตน บุคคลผู้นั้น ถึงแม้ว่าจะไม่เรียนเก่ง ไม่ได้เล่าเรียน แต่เขาย่อมอยู่ได้ ในสังคมทุกระดับ เขาย่อมอยู่ ได้ในทุกสถานการณ์ อยู่กับทุกคนได้ ย่อมไม่ตก ไปอยู่ในจุดที่ลำบาก ย่อมเอาตัวรอดได้อยู่เสมอ บุคคลที่เป็นเช่นนี้ ก็เปรียบเสมือน คนที่ไม่ได้ไปศึกษาธรรมในคัมภีร์ แต่เมื่อรู้ว่า องค์พระพุทธเจ้าท่าน สอนการดับทุกข์ ดับการเกิด เหตุของทุกข์เกิดมาจากการเกิด และการเกิดนี้ ก็เกิดมาจากที่เรา ยังยึดมั่นถือมั่นในตัวตน สิ่งของทั้งหลายทั้งปวง ที่เกี่ยวข้องกับตัวตนอยู่ จึงเป็นเหตุให้สร้างกรรมเพื่อสิ่งเหล่านั้น ทำให้ตนนั้นไม่พ้นจากการเกิด พระพุทธเจ้าท่าน สอนให้เรา รักษาศีล มีธรรมคือความดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ตามในสิ่งที่พระองค์ท่านได้ทรงสอนไว้ มี เวลาเมื่อไหร่ มันนั่งสมาธิ เพื่อให้ก่อเกิดสติและปัญญา เมื่อเกิดสติปัญญา พิจารณาเห็นตามเหตุทั้งหลายตามความเป็นจริงแล้ว ย่อมเข้าถึงความพ้นทุกข์ ก็เป็นเช่นนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่รู้ ไม่เท่าการที่ทำเอง การที่ทำเอง นั้นจึงจะเป็นสิ่งที่ รู้อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลาย 100,000 ความรู้ ไม่เท่าหนึ่งครั้งที่เราได้พิสูจน์ 100,000 คำพูด ที่เราได้ฟังมา ไม่เท่าหนึ่งครั้ง ที่เราได้เข้าไปสัมผัส จงยืนหยัดในการบำเพ็ญ ปฏิบัติ เพื่อให้เรานั้นได้รู้ ได้เห็นเข้าถึง ด้วยตัวของเราเอง เพราะในศาสนาของเรานี้ ผู้ที่ปฏิบัติเท่านั้น จึงจะรู้และเห็นได้ ด้วยตัวของคนผู้นั้นเอง ไม่สามารถ ที่จะมีใคร ชี้ให้ใครเห็นได้ เท่ากับการที่เรา ปฏิบัติเอง จงเปิดประตูให้แก่ตนเถิดลูก เปิดประตูแห่งนิพพาน ส่งจิตของเรานั้น ให้ไปอยู่ในจุดที่พ้นทุกข์เถิด อย่ามัวแต่ยึดมั่นถือมั่น ในอัตตาตัวตน ในสิ่งที่ตนนั้น คิดว่าเป็นของตน สิ่งของเข้าของทั้งหลาย ความคิดความรู้ความมีตัวตนทั้งหลายนั้น ว่าเป็นของตนเลย เพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เป็นแต่ทุกข์เท่านั้น ไม่มีสิ่งใด นอกจากทุกข์ จงสลัดจิตของตน ออกจากในที่ที่มีฝุ่นนั้นเถิด แล้วลูก จะพบกับความสุข ในที่สุด ประตูแห่งนิพพาน จะเปิดรับลูกเสมอ หากลูกนั้น ยื่นมือมาเปิด ประตูนั้น ด้วยตัวของลูกเอง ประตูแห่งนิพพาน จะไม่เปิดเลย หากว่ามีใครคนหนึ่ง พยายาม ให้อีกคนหนึ่งเข้าไป โดยที่บุคคลผู้นั้น ไม่ได้ปรารถนาเข้าไป แม้จะถูกกระแทก ดันแรงๆให้เข้าไปได้ ประตูแห่งนิพพานนั้น ก็ย่อมไม่เปิด แต่หากว่าลูกปรารถนาจะไปแล้ว ลูกเป็นผู้เปิดประตูให้กับตนเอง แม้จะใช้ นิ้วแค่นิ้วเดียว สะกิดประตู แตะไปที่ประตูแห่งนิพพานนั้น ก็จะเปิด เพื่อ รับลูก ลูกทั้งหลาย จงเปิดประตูให้แก่ตนเถิด ด้วยการ ไม่มีอัตตาตัวตน ไม่มีทิฏฐิ ความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่มี ที่เป็น ที่รู้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น เถิด แล้วลูกจะเป็น ผู้พ้นทุกข์ได้ อย่างแท้จริง
สาธุ